โจนาธานเดวิดเร็วคมคลาสบอลเอาเรื่อง วันนี้บาโจจะพามารู้จักกับเดวิสกันนะครับ แบบมันๆ เร็วๆ ใน สาม สอง หนึ่ง ชื่อเต็มๆของเขาคือโจนาธานคริสเตียนเดวิดเขาเกิดที่นิวยอร์กแต่โตที่แคนาดา แล้วที่สำคัญตอนนี้เขาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นตัวท็อปของตลาดเลยก็ว่าได้ และสไตล์การเล่นของโจนาธานเดวิดนะครับเขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็ว สามารถยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเขายัง link up play เล่นกับเพื่อนได้จ่ายเพื่อนได้ดี คนอะไรเนี่ยครบเครื่องสุดๆ บางคนเนี่ยก็บอกว่าเขาเหมือนโทมัสมุลเลอร์ผสมกับกริสมันรวมร่างกันยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ และตำแหน่งที่เขาเล่นนะครับ นอกจากเขาจะเล่นกองหน้าตัวเป้าได้แล้วเนี่ยเขายังเล่นหน้าต่ำได้ด้วย และที่สำคัญยังขยับมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ด้วย และสถิติล่าสุดของเขากับลีนส์นะครับเขาลงไปทั้งหมด สี่สิบเก้า นัดยิง ยี่สิบห้า ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์บอกเลยว่าทีมไหนก็อยากได้ และในข่าวลือล่าสุดนะครับมีแนวโน้มที่เป็นไปได้ด้วยนะทุกคน มีทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยตามจีบเขาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเว่อินเตอร์มิลานบาร์เซโลนาสเปอร์รวมถึงเชลซีด้วยผมคิดว่าโจนาธานเดวิดเนี่ยเหมาะกับบาร์เซโลนามากๆ และเขาน่าจะเข้ากับแผนของฮันซี่ฟลิกได้ดีนะ เน้นเปิดไว เน้น high pressing แล้วมีปีกอย่างลามินยามาลกับลาฟินยาบอกเลยว่าตึงจัดถ้า สาม คนนี้อยู่ด้วยกันนะ แต่ที่พูดไปเนี่ยมันก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ แล้วทุกคนล่ะคิดว่าโจนาธานเดวิดเนี่ยเขาเหมาะกับทีมไหนสไตล์การเล่นแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าโจนาธานเดวิดจะไปอยู่ทีมไหน